จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เป็นไดพ่อตัวเลขแนวทางเฮา
ครับ มันวิ่งถืออยู่แต่ว่าจับคู่บ่ถึงดวงดาวครับ มันไปเจ็ดแปดคน
โอ้ เลขที่ออกสี่สองเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
ของผมก็ไม่เช็ด
สี่สอง สี่สองเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด เข้าตัวรูดตัววิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เข้ารูด
วันพุธผมว่าสิมาหนึ่ง มาหนึ่งวันพุธหรือสอบวันหนึ่งก็เฮ็ดบ่ได้หนึ่งเดี๋ยวก็สิบ่
เออ
เอานะมาเฮ็ด
มาทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเลย ตัวรูดตัววิ่งเข้าที่แปดเข้าเจ็ดแปด
ครับ เฮ็ดไป
เอาบ่เป็นหยังไปต่อ
เอา
นักสู้นักสู้ไปต่อจ้า
ครับเอาใหม่สู้ สู้เอาครับวิ่งศูนย์ครับเน้นศูนย์เด้องวดนี้วิ่งศูนย์ล่องเก้าครับ
ศูนย์กับเก้าเด่นศูนย์รองเก้าเนาะ
เน้น ครับเด่นศูนย์รองเก้าล่ะ
เด่นศูนย์รองเก้า
ต้องเอา เอ่อ
จับคู่
คู่ห้าแปดครับผม
ห้าแปด
ห้าเก้าครับ
ห้าแปด ห้าเก้า
ห้า
อันใดก็พ่อ
สี่แปดครับ สี่แปดครับบาทสี่แปด
สี่ สี่แปดจ้ะห้าแปดห้าเก้าสี่แปด
สี่เก้าครับสี่เก้า
สี่เก้า
ห้าศูนย์ครับห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับบาทนี้ตัวรองครับแถวใต้ตัวรอง
รอง
ตัวรอง รองหกศูนย์ครับหกศูนย์
หกศูนย์
หกแปดครับ
หกแปด
หกเก้าครับ
หกเก้า
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์
ครับอันนี้ถือว่าชุดเต็ม
ชุดเต็มเนาะ
ต้องมีเก้าตัวเต็มครับ
เอาชุดเน้นเน้นตัวใดหนักๆอีกพ่อ
เขาแถวไหนครับที่เก่าแล้วครับห้าแปดห้าเก้าสี่แปดครับ
ห้าแปด
แถวไหนเก่า
ห้าเก้า
ตัวสำคัญ
สี่แปดอ่า
ที่แปด มันสอบ ตัวเด็ดดีเด็ดเอาไว้หน้าผม
จ้ะ
สำหรับคนทุนน้อยล่ะเอาแต่ตัวกลมก็ได้ตัวนี้ก็ได้ครับอ่าคนทุนน้อยอ่ะ
จ้ะเอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อคนสารคามนะคะหลังจากที่ เข้าตัวรูดตัววิ่งแต่ว่าตัวจับคู่บ่เข้า เฮาก็ไปต่อกันถึงช่วงขา วันศุกร์เอาคืนเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางวิ่งรูดที่ศูนย์กับเก้า
วันศุกร์
เน้นที่ศูนย์นะคะเก้าเป็นตัวรอง เอ่อชุดเน้นชุดจับคู่เน้นให้มี ห้าแปดห้าเก้าสี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์ เน้นสุดๆคือห้าแปดห้าเก้าสี่แปด ห้าเอสี่เก้ากับห้าศูนย์กับ เน้นรองลงมาท่านผู้ชมจัดหนักไปเลยนะคะ แค่ห้าชุดเนาะค่ะเนาะส่วนตัวรองมีหกศูนย์หกแปดหกเก้าสี่ศูนย์ อันนี้เป็นชุดรองเอากันไว้ซื่อเพราะว่าเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางก็จะมีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อพ่อแม่พี่น้องเฮาที่ เข้ามา รับชมตัวเลขแนวทางของคนสารคามกะ ถ้าไผรูดไว้ก็ผ่าน ถ้าไผบ่รูดก็หลุด <coughs> เอาบ่เป็นหยัง เป็นธรรมดาเพราะว่าตัวเลขแนวทาง สูตรก็สิมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ สู้กันต่อวันศุกร์เอาคืนก็แล้วกันเอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับบอกหวยผมก็ว่าเสียไปต่อสองงวดมาไปบ่ถึงครับอ่าท่านนั้นก็บ่เป็นหยังครับอ่าสู้ต่อครับอ่าวันศุกร์ก็ คงจะ ได้เฮแหละครับเพราะวันศุกร์ผมผมก็มั่นใจคือเก่าแล้วครับอ่าผมต้องมั่นใจหวยผมเองผมทำเองผมต้องมั่นใจ แต่ก็พลาดได้ครับแต่วันศุกร์ก็ คงจะเข้าครับคงจะเข้าอยู่เหมือนเดิมครับฉะนั้น ขอ เอฟ ซี ครับอ่าถ้าทุนน้อยซื้อห้าแปดห้าเก้าสี่แปดก็ได้นะครับ ครับช่วงนี้ผมก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามผมคนสารคามและติดตามช่องเจ๊นางครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่าน รวยๆหวยลาวตลอดทั้งหวยไทยวันที่สิบหกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าเอาขอกราบขอบพระคุณพ่อคนสารคามหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อ เข้าบนล่างเนาะพ่อเนาะ สิได้ให้
ครับผม
เอฟซี เฮา ได้มีโชคกันนะคะ พอมีโชคแล้วเพิ่นก็สิเลี้ยงกาแฟกาแฟก็ร่าเริงเบิกบาน เป็นการ เป็นการช่วยเหลือเป็นการต่อบุญเป็นการ เอ่อ เฮ็ดให้ตัวเลขแนวทางมันแม่น แล้วก็เป็นกำลังใจพ่อได้เฮ็ดตัวเลขแนวทางต่อไปเนาะพ่อเนาะ เอาสู้ต่อพ่อ
ครับผมครับผม
สู้ต่อวันศุกร์ มีลุ้นต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับครับหลุดแล้วต้องเข้าครับหลุดแล้วต้องเข้าเข้าแล้วต้องหลุดธรรมเนียมเขาเป็นธรรมเนียม
จ้าจ้าเอา ค่ะ ค่ะค่ะเอา
<laughs> เป็นธรรมเนียม
ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆจ้า
ก็ต้องเข้าเข้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ